สวัสดีครับนานาครับ นี่มาอีกเดียวครับ มื้อนี้จังหวะนี้ครับ นี่ได้ปลาหมึกมาครับ นี่ปลาหมึกกับกุ้งครับ แล้วก็เนื้อหมูครับ นี่เห็ดครับ นี่จังหวะนี้ก็ขอใส่งูเขียวจักปีก่อนครับ นี่งูเขียวหางไหม้คือเก่าแหละครับนานาครับ นี่ใส่ไปเลยครับ กึ๊บ เรียบร้อย ว้า เข้าท่าคักครับบาดนี้ จังหวะนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำเลยครับ มื้อนี้ มันสิพามาเฮ็ดต้มยำน้ำข้นครับ นี่ต้มจั่งใดบ่แซ่บ ต้มแนวนี้แหละครับ มันแซ่บครับ นี่ ใส่ข่าตะไคร้ บักขามเปียกลงไปครับนานาครับ นี่ หอมแดงลงไปครับ นี่ เฮ็ดแบบนี้แหละครับ มันแซ่บครับ นี่ เฮ็ดแบบใดบ่แซ่บ เฮ็ดแบบนี้แซ่บสุดครับนานาครับ จังหวะนี้ครับ นี่ ใส่พริกเผาลงไปครับ นี่ พริกเผาแม่ประนอมครับ รุ่นออริจินอลครับ นี่ จังหวะนี้ก็โคลี่โคลี่ครับ นี่ ใส่พริกแดงจินดากับพริกแห้งจินดาลงไปครับผม นี่ ใส่ลงไปกับโคลี่โคลี่โคลี่คือเก่าครับ จังหวะนี้ครับนานา นี่มาปรุงเลยครับ ใส่น้ำปลาเลยครับ นี่ แต๊ะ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  ห้าช้อนเลยครับ มื้อนี้ครับ นี่ บ่มีเค็มครับ จังหวะนี้ครับ ต้มยำครับ นี่ ใส่น้ำปลาลงไปนี่ เติมรสดีหน่อยๆครับ นี่ รสดีหมูหน่อยๆนึงครับ นี่ ใส่ใบบักกูด กุ้ง เห็ดลงไปครับ แล้วก็ปลาหมึก เนื้อหมูครับ นี่ ใส่ลงไป โคลี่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 ครับ นี่ ก็สิได้ประมาณนี้ครับนานาครับ นี่ ก็ใส่นมคาร์เนชั่นลงไปครับ นี่ บ่มีนมคาร์เนชั่นก็ใส่นมจืดโรงเรียนลูกๆหลานอยู่บ้านนะครับนานาครับ นี่ ใส่นมคาร์เนชั่น นมข้นจืดนะครับ ลงไปก็โคลี่โคลี่เบาๆครับ นี่ ส่วนชวดชวดจักหน่อยครับ นี่ ว้า เข้าท่าคักครับนานาครับ นี่ รอให้มันเดือดๆสุกๆครับ บาดนี้ นี่ก็ต้มมาได้ประมาณห้านาที สิบนาทีแล้วครับ นี่ ก็ปิดแก๊สเลยครับ บาดนี้ ปิดแก๊สใส่ผักเลยครับ นี่ ใส่ผักหอมปลีครับ ผักชีใบเลื่อยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบักนาวตามชอบครับ ไผมักเปรี้ยวแฮงก็ใส่หลายๆ ไผมักเปรี้ยวหน่อยก็ใส่หน่อยๆ ไผมักเปรี้ยวพอดีก็ใส่ให้มันพอดีครับนานา ใส่ไปซิมไปครับ สูตรนี้แซ่บอีหลีครับนานา บ่ บ่ต้องปรุงหยังหลายครับ เครื่องบ่ได้ปรุงหยังหลายเลยครับ นี่ น้ำปลารสดี น้ำปลาแล้วก็รสดี แล้วก็บักนาวครับ ส่ำนี้ครับ เครื่องปรุงครับ บ่ต้องใส่หยังหลายครับ เพราะว่าในพริกเผาก็มีความหวานอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ใส่ส่ำนี้แหละครับนานาครับ นี่ พร้อมเสิร์ฟครับ น้ำหวานนี่ก็สิมาซวยนำกันนะครับนานาครับ บาดนี้ เออ ไปเลยครับ นี่ ตักเบาๆครับ จะลองใส่กับงูเขียวหางไหม้มั้งครับ มันจะเข้ากันคือจั่งลาบเลือดบ่ครับ ต้ม ต้มยำน้ำข้นนี่ครับ นี่ จังหวะนี้ก็แจ่วขึ้นมาเสิร์ฟเลยครับ นี่ งูเขียวหางไหม้ โอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ สิได้ไปซื้อมาอีกเด้นี่ ช่วงนี้ ปี้แหม นี่ครับ จังหวะนี้ก็ลองใส่เบิ่งครับ นี่ ใส่เนื้อหมูนี่แหละ สิเข้ากันบ่นี่ กับกุ้งครับนานาครับ นี่ ลองเบิ่งนะครับ สูตรนี้ครับ นี่ แซ่บอีหลีครับ ต้มยำน้ำข้นสูตรนี้ครับนานาครับ นี่ ไปเลยครับ ซวยนำกันครับนานาครับ นี่ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ